นักร้องดังยอมรับตกอับ เคยเสียน้ำตา และคิดย้ายกลับบ้านเกิดที่สวีเดน คร่ำวอดอยู่ในวงการเพลงลูกทุ่งไทยมานานหลายสิบปี สำหรับฝรั่งหนุ่มตาน้ำข้าว โจนัส แอนเดอร์สัน แม้ตอนนี้ผลงานจะลดน้อยถอยลงไปบ้าง แต่เขาก็ยังคงมีใจรักกับการร้องเพลงไทยเสมอ ล่าสุด โจนัสได้มาพูดคุยในรายการคุยแซ่บโชว์ ยอมรับว่าช่วงโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาไม่มีงาน ไม่มีเงินเลย ถึงขั้นต้องเอาเงินเก็บหลักล้านบาทออกมาใช้เกือบหมด เจ้าตัวยอมรับแบบไม่อายว่าก็มีหลั่งน้ำตาหลายครั้งเมื่อถึงทางตัน กักตัวอยู่แต่ในบ้าน และคิดจะกลับบ้านเกิดที่สวีเดนด้วย ไม่ปฏิเสธที่ช่วงเวลานั้นเป็นนักร้องตกอับ แต่เราก็พยายามพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส พยายามหาทางลุกขึ้นมาให้ได้ ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee.com